สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพับน้องหมากันนะคะ หูยาวๆแบบนี้นะ จะใช้ มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ครูแจ้งให้ทราบไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะใช้ผ้าขนาด 30 x 30 เซนติเมตรหรือ 12 นิ้วนะคะ อันนี้เรากางผ้าออกนะคะ เอาด้านผิดขึ้น ด้านผิดก็คือด้านที่มีฉลากสินค้านะคะ คราวนี้เราพับครึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะม้วนจากตรงนี้เข้ามาหากึ่งกลาง วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะ พับครึ่งมาเลย เอาด้านผิดขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนผ้านะคะ ม้วนผ้าเข้าไปเลยนะคะ ถึงกึ่งกลางแล้วเราก็หยุด เสร็จแล้วเราก็พับม้วน ข้างนี้ไปหาตรงนี้อีกนะคะ ม้วนแน่นๆนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ แบ่งผ้านะคะ เป็น3ส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณเอานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพลิกกลับนะคะ ตรงนี้เป็นทางม้วนเนาะ เราจะพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับมาแล้วก็แบ่งผ้าออกเป็น3ส่วนนะคะ ประมาณเอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ลงมาข้างล่างนี้อันนี้ดูกะดูว่าให้มันเท่าๆกันเงี้ยค่ะ 3ส่วนนะคะ อันนี้นะ พลิกกลับมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัด นี่ครูลืมพาทำส่วนหูนะคะ เราจะตัดหูนะคะ อันนี้จะใช้ผ้า ยาวอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้กว้าง ประมาณ 5 เซนนะคะ แล้วก็เราก็พับครึ่งตัดเป็นลักษณะแบบไม้พายนะคะ เดี๋ยวครูวาดให้ดูเนาะ พอดี มันควรจะทำหูไว้เตรียมไว้ก่อนเนาะ นี้นะคะ ไม้พายมันก็จะเป็นลักษณะแบบหูมันจะเป็นใบอย่างนี้เนาะ เป็นใบออกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดตรงส่วนนี้ยาวขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดมุมตรงนี้ออกนะคะ ประมาณนี้ตัดมุม เห็นนะคะ เห็นไหมคะ เราตัดมุมตรงนี้ให้มันเป็นครึ่งวงกลมมาเลยนะคะ ครูระบายสีให้เห็นชัดๆปึ๊บ เนี่ยค่ะ ตัดมุมตรงนี้ตัดมุมตรงนี้แล้วก็เฉียงลงมาตรงนี้นะคะ ลองดูนะเดี๋ยวเราตัดมุมตรงนี้นะคะ ตัดมุมให้มนนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดตัวนี้เฉียงขึ้นไป นะคะ เราอยากได้หูใหญ่แล้วก็ ตัดใบใหญ่นะคะอันนี้เราก็จะเฉียงออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กางออกก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะ เราก็เอามาวางตรงนี้ นะคะเราพับเป็น3ส่วนนะ1 2 3นะคะเราแบ่งเป็น3เนี่ย1ส่วน2ส่วนและ3ส่วนนะคะเราก็จะวางตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็พับลงมาเลยนะคะพับลงมาหาตรงส่วนนี้ แล้วเราก็จะใช้ยางมัดนะคะ เดาออกนะคะว่าตรงไหนจะเป็นส่วนหัวเราจะมัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมัดอย่างนี้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นหมาที่นั่งได้นะคะเป็นหมานั่งเนาะเสร็จแล้วหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย ปกติหมามันจะมีหน้ายื่นเนาะแล้วก็ มัดหน้ารวบตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ส่วนหัวเนาะเราจับบีบ ตรงนี้เข้ามานะคะแล้วก็เอายางมัด ให้เป็น จมูกหมายื่นนะคะหมามันจะจมูกยื่นๆเนาะ แล้วก็มัด ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะครูว่ามัน บีบแรงเกินไปเอาแค่พอประมาณ นี้ นี่ค่ะ เราเข้ามาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้มันจะได้ใหญ่ๆนะคะจะได้ไม่แหลมเกินไปนะคะ ก็จัดแต่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขานั่งนะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดภาพนะคะ ลูกตา อันนี้ครูวาดเสร็จแล้ว วาดดวงตามาติดนะคะ ครูวาดไม่ค่อยสวย ใครวาด สวยๆก็ ถ้าวาดไม่สวยก็ ไปดาวน์โหลดเอาเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราใช้สำลีแบบนี้นะคะ ก้อนสำลีมาม้วนๆทำจมูกหมาเนาะ มันเป็นกลมๆ มาติดตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ตกแต่งอีกนิดนึง ผูกโบนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราผูกโบคอเขาไว้รัดตรงรอยหนังยาง คราวนี้หล่อแล้วครับ ตรงหูนี่ที่มันไม่ลงเพราะว่าตรงนี้มันบานเกินไปเนาะบางที ตัดให้มันเรียวๆนะคะ ข้างในเนี่ยมันจะได้ไม่บานเหมือนของครู เนี่ยค่ะ เรียวๆแบบนี้ อันนี้มันก็จะหูก็จะหุบลงไปได้นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ พร้อมจะออกไปเล่น แต่ถ้าเราไม่เอาตั้งขึ้นเราก็ดึงขาออกไปอย่างนี้ก็จะเป็นหมาหมอบเนาะ ก็จะเป็นหมอบๆแบบนี้นะคะ